ย้อนประวัติเดียชุมพรอดีตดาวร้ายรุ่นใหญ่ผู้ล่วงลับเป็นอีกหนึ่งข่าวช็อกวงการบันเทิงจริงๆสำหรับการเสียชีวิตของเดียชุมพรเทพพิทักษ์อดีตนักแสดงดาวร้ายชื่อดังซึ่งเป็นคุณพ่อของหนุ่ม ศรรามเทพพิทักษ์พระเอกรุ่นใหญ่ฝีมือดีบันเทิงออนไลน์ขอพาแฟนๆทุกคนย้อนประวัติและผลงานของเดีย ชุมพรในอดีตให้ได้ทราบกันเดียชุมพรเทพพิทักษ์มีชื่อจริงว่าคมสันเทพพิทักษ์เกิดเมื่อห้า กรกฎาคม สองสี่แปดหนึ่ง ที่จังหวัดชุมพรจบการศึกษาจากโรงเรียนวัดขันเงินและโรงเรียนศรียาภัยจังหวัดชุมพรและศึกษาต่อที่ โรงเรียนช่างก่อสร้างอุเทนถวายปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวาย ส่วนเส้นทางการเข้าสู่วงการบันเทิงของเจ้าตัวเกิดขึ้นเมื่อมีโอกาสติดตามเกชาเปลี่ยนวิถีไปถ่ายภาพยนตร์ ทางบริษัทสหการภาพยนตร์เรียกให้ไปแสดงภาพยนตร์เรื่องคมแสนคมในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด โดยรับบทร้ายแทนประจวบ ฤกษ์ยามดีจากการชักชวนของปริญญาทัศนียกุลและลือชัยนฤนาถต่อมาได้มีโอกาสได้รับบทพระเอกเรื่อง จำปูนแต่เจ้าตัวปฏิเสธไม่อยากเล่นบทพระเอกจึงต้องเปลี่ยนตัวนักแสดง แต่สุดท้ายก็ยอมใจอ่อนรับบทพระเอกเรื่องแม่นาคคะนองรักคู่กับปริยารุ่งเรืองตามคำขอร้องของเสน่ห์ โกมารชุนแต่ในเวลาต่อมาเจ้าตัวมักจะหันไปรับบทร้ายเสียมากกว่า สำหรับเหตุผลที่เลือกที่จะรับบทร้ายมากกว่าเจ้าตัวบอกว่าเป็นเพราะสมัยก่อนพระเอกมีน้อย พอเป็นพระเอกก็ลำบากไปไหนมาไหนก็จะมีคนมามุงดูทำตัวลำบากต้องเก็บตัว แต่ถ้าเล่นเป็นผู้ร้ายหรือผู้ช่วยพระเอกไปไหนก็สบายไม่ค่อยมีใครสนใจ อีกทั้งมองว่าการรับบทผู้ร้ายหรือผู้ช่วยพระเอกสนุกกว่าเยอะนอกจากนี้ชุมพรเทพพิทักษ์ ยังมีผลงานการกำกับภาพยนตร์หลายเรื่องอาทิถุยชีวิตนักสู้ภูธรขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก แต่ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคือเรื่องแหกค่ายนรกเดียนเบียนฟู ทำให้ได้รับรางวัลตุ๊กตาทองสาขาผู้กำกับยอดเยี่ยมและได้รับรางวัลอื่นๆรวมทั้งหมดห้ารางวัล สำหรับผลงานละครโทรทัศน์ยอดนิยมที่เจ้าตัวเคยร่วมแสดงมีหลายเรื่องอาทิผู้กองยอดรักคุณหญิงนอกทำเนียบ ภูตพิศวาสศีรษะมารภูตแม่น้ำโขงน้ำใสใจจริงหุบเขากินคนสัมปทานหัวใจแม่โขงนายฮ้อยทมิฬสุสานคนเป็น และอื่นๆส่วนผลงานภาพยนตร์ในช่วงหลังมีหลายเรื่องอาทิบางระจันตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาคสอง ประกาศอิสรภาพ สองพันยี่สิบสอง สึนามิวันโลกสังหารรักสยามเท่าฟ้าด้านชีวิตส่วนตัวเดียชุมพรสมรสกับมยุรี เทพพิทักษ์มีบุตรรวมทั้งหมดสี่คนและหนึ่งในนั้นคือหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ พระเอกชื่อดังในวงการบันเทิงบ้านเรานั่นเองเดียชุมพรเสียชีวิตอย่างสงบเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะ โรงพยาบาลวิชัยยุทธหลังรักษาตัวที่โรงพยาบาลจากอาการเส้นเลือดใหญ่ในสมองตีบเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาสิริรวมอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี